สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วและช่อง MYCUP Channel นะคะ แชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะ วันนี้พี่อิ๋วจะพาเพื่อนๆมาทำเครื่องดื่มนะคะ วันนี้พี่อิ๋วจะมาแนะนำเมนูนมหมีเย็นค่ะ เป็นเมนูที่เพื่อนๆขอมานะคะ เพื่อที่จะเตรียมไปทำขายในวันลอยกระทงค่ะทำง่ายสะดวกและขายง่ายกำไรดีด้วยค่ะ พี่อิ๋วจะมาแนะนำเป็น2สูตรนะคะ คือสูตรแบบใส่น้ำเชื่อมและไม่ใส่น้ำเชื่อมค่ะ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ลองไปปรับใช้ได้เลยค่ะ สูตรแรกไม่ใส่น้ำเชื่อมนะคะ จะมีนมตราหมี 140 ml นมข้นหวาน 45 ml นมข้นจืด 45 ml และน้ำแข็งแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะนมหมีของเรานะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 140 ml หรือ 1 กระป๋องนั่นเองนะคะ พี่อิ๋วก็จะแกะกระดาษห่อกระป๋องนมหมีออกก่อนนะคะ แล้วเราก็เปิดฝาค่ะ เทลงแก้วผสมเลยนะคะ ใช้ทั้งหมด 1 กระป๋องเลยค่ะ 1 กระป๋องหรือ 140 ml นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็จะเติมนมข้นหวานค่ะ 45 ml นะคะ ก็จะใช้ความหวานจากนมข้นหวานล้วนๆเลยค่ะเพื่อนๆ และตามด้วยนมข้นจืดนะคะ เพิ่มความมันกลมกล่อมไปอีก 45 ml ค่ะ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมของนมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราสามารถใช้นมหมีในอุณหภูมิปกติได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครอุ่นให้นมหมีร้อนก่อนก็จะทำให้ได้กลิ่นหอมของนมหมีมากขึ้นนะคะ หลังจากเราได้นมเรียบร้อยแล้วเราก็มาเทใส่แก้วน้ำแข็งเต็มแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เทลงไปแบบนี้เลยค่ะ ง่ายและสะดวกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆปิดฝาแล้วนะคะ แค่นี้เองค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ กับเมนูนมหมีเย็นค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรไม่ใส่น้ำเชื่อมค่ะ ต่อไปสูตรใส่น้ำเชื่อมนะคะ ส่วนผสมนะคะ นมตราหมี 140 ml น้ำเชื่อม 30 ml นมข้นหวาน 20 ml นมข้นจืด 50 ml นะคะ สำหรับความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามชอบเลยค่ะวิธีทำนะคะ พี่อิ๋วก็จะเทนมตราหมี 1 กระป๋องหรือ 140 ml นะคะ ลงแก้วผสมไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อม 30 ml ค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้ความหวานจากน้ำเชื่อมนะคะ และนมข้นหวานอีก 20 ml ค่ะ ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ถ้าชอบหวานมากกว่านี้ก็เพิ่มปริมาณน้ำเชื่อมลงได้เลยค่ะ และเพิ่มความมันกลมกล่อมด้วยนมข้นจืดอีก 50 ml นะคะ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้นมเข้ากันดีค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ แล้วเราก็เตรียมน้ำแข็งแก้ว 22 ออนซ์นะคะ แล้วก็เทนมหมีเย็นของเราลงแก้วไปเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายประหยัดและสะดวกมากๆนะคะ เวลาเราทำขายในช่วงอย่างสมมติช่วงเทศกาลลอยกระทงที่จะมาถึงนะคะ เราก็จะทำได้รวดเร็วค่ะ ทำได้เร็วแล้วก็สามารถสร้างยอดขายได้เยอะนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ พี่อยู่ก็มาแนะนำเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ กับเมนูที่ยอดฮิตช่วงนี้นะคะ กับคือเมนูนมหมีนั่นเองค่ะ ทำง่ายแบบนี้สะดวกใช้เวลารวดเร็วแบบนี้ ก็ขายคล่องขายดีกันเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ ใครชอบสูตรไหนก็ลองไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานนะคะกับเมนูนมหมีเย็นค่ะสำหรับสูตรนี้คือสูตรใช้น้ำเชื่อมนะคะ ความแตกต่างของเขานะคะก็คือว่าสูตรที่ไม่ใช้น้ำเชื่อมค่ะเราจะได้ความหวานจากนมข้นหวานอย่างเดียว แต่ในความรู้สึกส่วนตัวของพี่อิ๋วนะคะ มีความรู้สึกว่ากลิ่นของนมข้นหวานนะคะจะมากลบกลิ่นของนมหมีมากเกินไป ส่วนตัวพี่อิ๋วจะชอบแบบใช้น้ำเชื่อมมากกว่านะคะ เพราะว่าจะลดปริมาณของนมข้นหวานลงนั่นเอง แต่สำหรับเพื่อนๆนะคะ ชอบสูตรไหนก็ลองไปทำลองไปปรับใช้ดูนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมว่าสูตรเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดก็คือสูตรเครื่องดื่มที่เป็นรสชาติที่เราชอบมากที่สุดนั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้ค่ะลอยกระทงปีนี้ก็ขอให้ขายดิบขายดีเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะคะ และฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่อง MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อิ๋วและเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆของช่อง MYCUP Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ